ขอดูรูปหน่อย ขอดูรูปหน่อยสิ ขอดูรูปหน่อย ขอดูรูปหน่อยสิ ขอดูรูปหน่อย สวัสดีครับ เฮ้ย กลับมาก่อนกันกันที่สวัสดี ต้องการเลยครับ
ทะเลกับภูเขาเลือกอะไรครับ
ทะเล เย้
ข้าวกับเส้นเลือกอะไร
เก่งนะว่า
นอนอยู่บ้าน กับไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่
แต่กะเล็ก
กลางวันกับกลางคืน
ตะวัน ตะวัน
วาดรูป กับปั่นจักรยาน
สังกัดตารางแดง
ดูทีวี กับดูแท็บเล็ต
ทีวี
ไปโรงเรียนกับอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เฮ้ย โทมัสหรือมินเนี่ยน
เธอวัด
รถไฟกับเครื่องบิน
กุ้งยิง
สีฟ้า กับสีแดง
สีแดง
ไอติมกับเค้ก
เค้ก
ร้องเพลงกับเต้น
เก่ง
อ่านนิทานกับเล่นเกม
เล่นเกม
หล่อกับน่ารัก
น่ารัก จะพบกันใหม่ ในชิ้นหน้าครับ และกดกระไก ไปด้วยครับบ๊ายบาย